ต้องเดินลงไป
อ่ากระบวนการนี้เสร็จแล้วเราต้องเอาเอามาขัดอย่างเงี้ยครับผม เพราะว่าถ้าเราไม่ขัดอย่างนี้มันจะไม่เรียบนะครับ นะครับผม เพราะว่าผิวมันจะเรียบแล้วมันก็ก็ก็จะเนียนเนาะอ่าการทำทำทำพื้นทำไม้เส้นอย่างเงี้ยครับผม เราก็จะขัดไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย เราก็ลากมาได้อย่างเงี้ยเอายาวกี่เมตรก็ได้นะที่เราดูความยาวอันนี้ความยาวประมาณสามเมตรนะครับเนี่ย เราก็ขัดไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะ เพราะว่าหลักๆเราจะเน้นในการทำมือถ้าส่วนถ้าส่วนใหญ่เนาะ เอาให้ชุมชนเข้าถึงได้ครับผมการการขัด ตัวนี้เป็นบ้านผมเรียกว่าซาปองนะ อ่าตัวซาปองอย่างเงี้ยมันจะมีขายทั่วไปครับผม ตัวหนึ่งก็ราคาไม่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 เท่าไหร่หรอกครับ เราค่อยๆขัดไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย เราค่อยขัดไปเบาๆอย่างเงี้ยนะ ถ้าเราใช้เครื่องรีดเครื่องอะไรมันมันมันก็ได้แต่ว่าเครื่องรีดตัวหนึ่งมันแพงนะเพราะว่าชุมชนแต่ละชุมชนไม่อาจจะเข้าจะเข้าถึงกระบวนการตรงตรงตรงนี้ได้อย่างเงี้ย ผมก็เลยหาวิธีเครื่องไม้เครื่องมือที่ว่ามันชุมชนนะเข้าสามารถเข้าเข้าไปอ่าเข้าถึงเข้าถึงได้ถึงการผลิตได้อย่างเงี้ยเนาะ ต้นทุน ในการทำใช้ไม่ถึงหมื่นอย่างเงี้ยอ่าการที่ว่าถ้าเราจะทำเป็นไออุตสาหกรรมจริงๆต้องลงทุนเป็นสิบสิบล้านนะ ถ้าอย่างเงี้ยมันมันมันจะง่ายต่อการที่ว่าพี่ๆจะจะจะเข้าถึงงานแต่ละอันแต่ละแต่ละอันละอันได้เพราะหน่วยงานแต่ละที่ก็อันนี้เสร็จแล้วเราเราก็เอามาลูบมือเพื่อว่าให้มันเรียบและเนียนอย่างเงี้ยนะครับผม การทำงานของงานของไม้ไผ่เนี่ยนะครับ อ่าพี่ๆคนไหนที่ว่าเอออยากจะทำประมาณไหนอย่างเงี้ยเสร็จแล้วเราเราก็เอามาเอามาเอามาผ่านกระบวนการอย่างเงี้ยครับเนี่ย ตอนนี้ก็ขัดขัดเสร็จแล้วนะ ถ้าแต่ว่าถ้าเป็นไม้แห้งๆอย่างเงี้ยนะ ไม้แห้งๆนี่มันมันจะเรียบสวยครับ การทำทำไม้เส้นเนี่ยเนาะ ถ้าไม้แห้งนี้ถ้าไม้ไม้ดิบๆทำได้ไหมทำได้แต่ว่าที่ต้องเอาไปทรีทเมนต์ก่อนนะ ถ้าเราเอาไปไอเอาไปทรีทเมนต์ชิ้นงานก่อน ถ้าเราไปเอาไปทรีทเมนต์เสร็จเสร็จแล้วก็เอาเอาไปเอาเอาขัดก่อนเนาะ ขัดก่อนแล้วค่อยๆนำไปมาไปนำไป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 ทรีทเมนต์ครับ เราค่อยๆขัดแล้วค่อยดึงมาอย่างเงี้ย เราค่อยๆขัดไปเรื่อยๆไม่ต้องรีบครับค่อยๆไปเรื่อยๆเนาะ ขัดโค้ง ขัดไปเรื่อยอย่างนี้แหละครับไม่มีอะไรหรอกเพราะว่าความหนา ความหนาเนี่ยเราเราล็อกไว้ แล้วแล้วตอนตอนที่เราผ่าครั้งแรกเนาะ อันนี้ความหนาอยู่ที่ประมาณอ่าผมใช้ประมาณหนึ่งหนึ่งจุดห้าเซนนะหนึ่งจุดห้าเซนเนี่ยความหนามันไอ้ทำสักสอง ทำพื้นอย่างเดียวก็ก็อยู่ได้นะความหนาประมาณเนี้ยคือสามารถรับน้ำหนักได้เพราะว่าตอนนี้มันต้องสีความหนาต้องสิบห้ามิลเนี้ย สิบห้ามิลนี้เท่ากับไม้อัดสิบห้ามิลนี่ปูพื้นได้สบายเลยนะเดี๋ยวพี่ค่อยๆดูขั้นตอนต่อไปเนาะว่าทำทำทำยังไงต่อเนี่ยเนาะกับทำการทำไม้อัดเส้นนะครับผมโอเคนะครับ